ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เห็นได้ชัดว่าทักษะดาบทำลายล้างสีม่วงของเจียงวู่เฉิงเป็นทักษะลับที่แข็งแกร่งกว่ามาก ท้ายที่สุดแล้วการบ่มเพาะในวิถีดาบของเขาสูงมากจนทักษะนี้ได้บรรลุถึงระดับของทักษะลับระดับสี่ขั้นสูงสุดแล้วอย่างไรก็ตามแรงที่เขาใช้โดยพลังของดวงใจดาบห้าส่วนของเขานั้นน้อยกว่าที่กงเฉาออกแรงอย่างมาก ทักษะทั้งสองปะทะกันทำให้ทั้งเจียงวู่เฉิงและกงเฉาถูกกระแทกกลับพวกเขากลายเป็นคู่ที่สูสีกันหลังจากการปะทะครั้งนี้เจียงวู่เฉิงและกงเฉาหยุดการต่อสู้และไม่แสดงเจตนาที่จะสู้ต่อข้าแพ้ในการต่อสู้ครั้งนี้กงเฉาพูดด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างทุ้มพวกเราเสมอกันข้าไม่ได้ชนะเจ้าเจียงวู่เฉิงหัวเราะเจ้าเป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียมฟ้าในขณะที่ข้าได้ไปถึงขอบเขตศักดิ์สิทธิ์กงเฉาส่ายหัวจ้องมองเจียงวู่เฉิงอย่างเคร่งขรึมจากนั้นเขาก็อ้าปากพูดสองคำอย่างใจเย็นเขาไม่ได้เปล่งเสียงสองคำนี้แต่เพียงแค่ขยับปากพูดเท่านั้นเขายังปกปิดการขยับปากของเขาอย่างดีจนไม่มีผู้เชี่ยวชาญและศิษย์คนใดสังเกตเห็นเจียงวู่เฉิงข้าหวังว่าจะได้ต่อสู้กับเจ้าในครั้งต่อไป ข้าจะทำให้แน่ใจว่ามันจะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นกงฉากเล่าและรีบเดินกลับไปท่ามกลางสถานการณ์ที่วุ่นเวยของอาณาจักรทะเลเมคาเจียงวู่เฉิงเพียงแค่ยิ้มอย่างแผ่วเบาจากนั้นเขาก็หันหลับไปทางกลุ่มของนิกายโบราณอย่างไรก็ตามสายตาของเขาคมชัดขึ้นอย่างผิดปกติหลังจากที่เขาหมุนร่างแม้ว่าจะไม่มีใครสังเกตเห็นถึงการขยับปากที่กงเฉาทำแสดงโดยปิดบังแต่เจียงวู่เฉิงก็เห็นมันอย่างชัดเจนในขณะที่เขายืนอยู่ตรงหน้าเขาสามารถอ่านปากได้อย่างชัดเจนว่าสองคำนี้คืออะไร ระวัง กงเฉาต้องการให้เขาระวังตัวและต้องเตือนเขาในลักษณะที่คลุมเครือเช่นนี้ เจียงวู่เฉิงเข้าใจความในที่แฝงมาอย่างแน่นอนความสงสัยก่อนหน้านี้ของเขาได้รับการยืนยันแล้ว ผู้เชี่ยวชาญระดับสูงสามคนที่ถูกส่งมาโดยอาณาจักรทะเลเมคาได้แก่วูเต๋า เต๋าเหมยและเสวียจือซีได้มาที่นี่เพราะเขาพีฮี่ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามประเมินค่าไว้สูงมาก ความก้าวหน้าของข้าในนิกายโบราณนั้นน่าทึ่งขนาดนั้นเลยหรือ ทำไมนิกายชั้นนำเหล่านี้ถึงประเมินค่าไว้สูงเช่นนี้แม้แต่อาณาจักรทะเลเมคาที่มีชื่อเสียงก็ยังกังวลเช่นนี้ เจียงวู่เฉิงขมวดคิ้วแน่น เขาไม่รู้ว่าทำไม ความจริงก็คือนิกายชั้นนำและนิกายทรงอำนาจทั้งสามไม่ได้ประเมินเขาสูงเพราะความก้าวหน้าในนิกายโบราณในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเหตุผลที่สำคัญที่สุดคือสถานะในปัจจุบันของเขาไม่มีนิกายใดสามารถไม่ใส่ใจต่อใครบางคนที่เป็นศิษย์ส่วนตัวของเจ้าวังซวนยี่ผู้เชี่ยวชาญศิษย์ของอาณาจักรทะเลเมคาต่างมองไปที่เจียงวู่เฉิงในตอนนี้ในบรรดาศิษย์เหล่านั้นทั้งสามคนวู่เต๋าเต่าเหมยและเสวียจือซีซึ่งมีรัศมีพลังที่โหดร้ายที่สุดมีไฟลุกโชนในดวงตาของเขาเจ้าหนูคนนี้คือเป้าหมายของเรามีรอยยิ้มปีศาจที่มุมปากของเต่าเหมยหลังจากเฝ้ามองการต่อสู้ของเขากับศิษย์น้องของพวกเรากงเฉาข้ามองว่าเขาก็เพียงแค่งั้นงั้นมีเพียงวิถีดาบของเขาเท่านั้นที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยวู่เต๋ากล่าวอย่างไม่สนใจ เป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากสำหรับผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียมฟ้าที่มีความแข็งแกร่งและความสามารถในการต่อสู้ระดับนี้ อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะสามารถต่อสู้กับผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงได้แต่เขาก็จะไม่มีทางป้องกันเราได้อย่างสมบูรณ์ การแสดงออกของเสวียจือซีกลายเป็นไม่แยแส ตัดสินจากความแข็งแกร่งระดับนั้น ข้าจะฆ่าเขาด้วยกระบวนท่าเดียว วู่เต่าหัวเราะเยาะอย่าเพิ่งประมาทไป เต่าเหมยรีบไปมองไปที่วู่เต่าและกล่าวเตือนด้วยเสียงต่ำ อย่าลืมคำแนะนำของผู้อาวุโสสูงสุด ใบหน้าของวู่เต่ามืดมนเมื่อได้ยินสิ่งนี้ในเวลาเดียวกันเขาก็เริ่มนึกถึงสิ่งที่ผู้อาวุโสสูงสุดแห่งอาณาจักรทะเลเมคาหยุนฟานได้สั่งให้พวกเขาทำก่อนที่พวกเขาจะออกเดินทาง ฟังซะพวกเจ้าทั้งสามคราวนี้เป้าหมายของเจ้าไม่ใช่เทพปีศาจเหล่านั้นแต่เป็นเจียงวู่เฉิงแทน ทำทุกวิถีทางเพื่อจะฆ่าเขาแต่จำไว้ว่าอย่าเหลือร่องรอยให้นิกายโบราณสาวมาถึงตัวเรา ผู้เชี่ยวชาญและศิษย์จากนิกายทั้งหลายต่างเฝ้ารออย่างเงียบๆบนท้องฟ้าเหนือป่าโบราณหลังจากนั้นไม่นานกลุ่มผู้เชี่ยวชาญจากนิกายทรงอำนาจทั้งสามก็ร่วมกันทำบางสิ่ง พวกเขากำลังทำอะไร เจียงวู่เฉิงและศิษย์คนอื่นๆรู้สึกงงงวย พวกเขากำลังเปิดหลุมมิติที่นำไปสู่ดินแดนณอนันต์รองเจ้าวังหลิงอยู่อธิบาย ดินแดนณอนันต์อาจจะหลบซ่อนอยู่ในป่าโบราณแห่งนี้ แต่มันเป็นพื้นที่แปลกแยก แต่มันค่อนข้างที่จะมั่นคง แต่มันจะอ่อนแอลงทุกๆหนึ่งร้อยปีเมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตอนันต์จำนวนหนึ่งจะร่วมมือกันและเปิดมิติเข้าไปในนั้น อย่างไรก็ตามการเปิดมิติจะไม่เสถียรนักดังนั้นทุกคนจะไปปรากฏในพื้นที่สุ่มของดินแดนอนันต์เมื่อเจ้าเข้าไป กล่าวอีกในหนึ่งคือ พวกเจ้าจะถูกแยกออกจากกันในดินแดนอนันต์และจะต้องหาทางของตัวเอง ยิ่งไปกว่านั้นเจ้าสามารถอยู่ในดินแดนอนันต์ได้เพียงสิบวันเท่านั้น ภายในวันที่สิบพวกเจ้าจะต้องมาถึงชายแดนของดินแดนอนันต์ซึ่งจะมีทางนำพวกเจ้าทั้งหมดออกมาโดยธรรมชาติ เป็นเช่นนั้นจริงหรือ เจียงวู่เฉิงและคนอื่นๆพยักหน้า ดินแดนอนันต์จะเปิดเพียงหนึ่งครั้งในทุกหนึ่งร้อยปีและแต่ละครั้งจะเปิดขึ้นเพียงสิบวันสำหรับทุกคนที่อยู่ตรงนี้สิบวันนั้นสั้นเกินไปอย่างแน่นอน โอกาสนี้ยากที่จะเกิดขึ้น เราต้องผจญภัยรอบๆด้วยตัวเองจริงหรือ เจียงวู่เฉิงพึมพำกับตัวเอง นอกจากนี้จำไว้ว่าอย่าเข้าสู่เขตชั้นในเด็ดขาด รองเจ้าวังหลิงหยูกล่าวเตือนอีกครั้ง เขตชั้นในคือฐานที่มั่นของเผ่าเทพปีศาจ ซึ่งมันมีอันตรายมากมายนับไม่ถ้วนแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตอนันต์ก็ต้องระวังตัวเมื่ออยู่ที่นั่น หากประมาทเพียงเล็กน้อยก็อาจจะเกิดหายนะขึ้น สำหรับพวกเจ้าที่เป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์การจะเข้าสู่เขตชั้นในเป็นเหมือนการแสวงหาความตาย เข้าใจแล้ว เจียงวู่เฉิงและคนอื่นพยักหน้า พวกเขารู้ว่ามีเพียงผู้เชี่ยวชาญขอบเขตอนันต์เท่านั้นที่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเข้าสู่เขตชั้นในและถึงอย่างนั้นผู้เชี่ยวชาญการเข้าไปในสถานที่แห่งนั้นจะต้องเดิมพันด้วยชีวิตกับอันตรายอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ภายใต้ความพยายามร่วมกันของผู้เชี่ยวชาญขอบเขตอนันต์ หลุมมิติปรากฏขึ้นบนอากาศจากหลุมมิติทั้งสองหลุมมิติอย่างหนึ่งนำทางไปสู่เขตชั้นนอกของดินแดนอนันต์ ในขณะที่อีกอันหนึ่งนำไปสู่เขตชั้นในโดยตรงหลุมมิติถูกสร้างขึ้นโดยสมบูรณ์ เข้าไปและดูแลตัวเองในอีกสิบวันข้างหน้า เจ้าวังทำลายล้างกล่าวขณะที่มองไปรอบๆผู้เชี่ยวชาญหลายคนของนิกายโบราณรวมถึงเจียงวู่เฉิงและศิษย์อีกห้าคนพยักหน้าพวกเขามุ่งหน้าไปยังหลุมมิติทั้งสองทันที ผู้คนจากนิกายชั้นนำอื่นๆและนิกายทรงอำนาจทั้งสามก็พุ่งเข้าหาหลุมมิติทั้งสองเช่นกัน ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตอนันต์ก้าวเข้าสู่หลุมมิติที่นำไปสู่เขตชั้นใน ในขณะที่ศิษย์ขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ก้าวเข้าไปในหลุมมิติที่นำไปสู่เขตชั้นนอก ด้วยความรวดเร็วร่างหลายร่างได้หายเข้าไปในหลุมมิติ ท่ามกลางความบังเอิญศิษย์ของอาณาจักรทะเลเมคาเป็นกลุ่มสุดท้ายที่เข้าไปในหลุมมิติ ก่อนเข้าไปวู่เต๋าที่เป็นคนแรกในหมู่พวกเขาได้กล่าวเตือนอย่างจริงจัง พวกเจ้าทุกคนอย่าลืมภารกิจของตัวเองหลังจากเข้าสู่ดินแดนอนันต์ล่ะศิษย์ของอาณาจักรทะเลเมคาพอยักหน้าซ้ำๆเมื่อได้ยินสิ่งนี้ ดวงตาของกงเฉาหรี่ลงเล็กน้อย แต่เขาก็พยักหน้าเช่นกัน ในไม่ช้าผู้เชี่ยวชาญและศิษย์จากนิกายชั้นนำทั้งเก้าพร้อมด้วยนิกายทรงอำนาจทั้งสามก็ข้ามเข้าสู่ดินแดนณอนันต์นี่คือป่าโบราณที่ปล่อยกลิ่นอายโบราณออกมาต้นไม้เก่าแก่ที่สูงตระหง่านซึ่งมีความสูงมากกว่า หนึ่งพัน ฟุตอยู่ในส่วนลึกของป่าควันสีขาวซีดฟุ้งไปทั่วป่าควันสีขาวนี้บริสุทธิ์อย่างมากและสิ่งกลิ่นหอมอ่อนๆชายหนุ่มรุ่นเยาว์ที่สวมชุดดำและสะพายดาบไว้บนหลังยืนอยู่บนกิ่งไม้ของต้นไม้เก่าแก่ที่สูงตระหง่านสายตาของเขากำลังมองไปรอบๆนี่คือดินแดนณอนันต์งั้นหรือเจียงวู่เฉิงพึมพำกับตัวเอง รอบๆมีต้นไม้ใหญ่หลายชนิดเขารู้สึกได้ว่าดินแดนณอนันต์มีพลังลมปราณมากมายที่ไม่น้อยและอาจจะมากกว่าโลกภายนอกด้วยซ้ำที่ปลายสุดของสายตาของเขาคือแสงสีทองอ่อนๆซึ่งครอบคลุมพื้นที่กว้างขวางเขตชั้นในอยู่ตรงนั้นหรือเขาเหลตาดินแดนอนันต์นั้นกว้างใหญ่อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ว่ากันว่าเขตชั้นนอกเพียงอย่างเดียวก็มีพื้นที่หลายสิบล้านไมล์ในขณะที่ชั้นในนั้นมีขนาดใหญ่กว่ามากศิษย์ขอบเขตศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากที่เข้าสู่ดินแดนอนันต์ได้กระจัดกระจายไปทั่วเขตชั้นนอกตามที่รองเจ้าวังหลิงยูกล่าวอันตรายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในดินแดนอนันต์มาจากเผ่าเทพปีศาจเหล่านั้นพวกเขามองว่ามนุษย์เป็นพวกที่หลอกลวงและเกลียดชังพวกเขายิ่งไปกว่านั้นพวกเขามีวิธีพิเศษในการแยกความแตกต่างของพวกเขาและนักรบมนุษย์ได้ในทันทีข้าสงสัยว่าพวกมันหน้าตาเป็นยังไงและแข็งแกร่งเพียงใดเจียงวู่เฉิงบ่นแต่ก็รีบที่จะส่ายหัวแต่นอกเหนือจากพวกเขาแล้วภัยคุกคามที่แท้จริงในดินแดนอนันต์คือศิษย์จากนิกายอื่นๆโดยเฉพาะกับอาณาจักรทะเลเมคาคราวนี้อาณาจักรทะเลเมคาได้ส่งศิษย์ขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ชั้นยอดไม่น้อยกว่าสามคนซึ่งรวมถึงวู่เต๋าที่ทรงพลังอย่างมากข้าไม่สามารถจัดการกับพวกเขาได้โดยอาศัยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของข้าดังนั้นข้าจึงควรหาวิธีเพิ่มความแข็งแกร่งก่อนที่จะไปพบเทพปีศาจเหล่านั้นความกระจ่างใสเปล่งประกายในดวงตาของเจียงวู่เฉิงในสถานการณ์ปัจจุบันการบ่มเพาะในวิถีดาบและทักษะลับของเขาไม่สามารถก้าวหน้าได้ในตอนนี้ อย่างไรก็ตามความเข้าใจในพลังเต๋าของเขามีช่องว่างมากมายสำหรับความก้าวหน้า เมื่อเขาออกเดินทางจากนิกายโบราณความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับเต๋าทั้งสองอยู่ห่างออกไปเพียงก้าวเดียวจากระดับที่ห้าของพลังเต๋า ต่อจากนั้นการต่อสู้กับกงเฉาทำให้เขาได้พบโอกาสอันริบหรี่ซึ่งทำให้เขารู้สึกราวกับว่าเขาสามารถเข้าใจระดับที่ห้าของพลังเต๋าได้ทุกเมื่อเป็นที่รู้กันดีว่ามันมีช่องว่างขนาดใหญ่มากระหว่างความเข้าใจของระดับที่สี่และห้าความแข็งแกร่งของข้าจะเพิ่มขึ้นไปอีกระดับด้วยความเข้าใจพลังเต๋าที่ไปถึงระดับห้าและเมื่อรวมกับทักษะอื่นๆของข้าข้าสามารถสู้ตัวต่อตัวได้แม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูง นั่นจะทำให้ข้ามีความสามารถในการต่อสู้กับผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามจากอาณาจักรทะเลเมคา ในที่สุดเจียงวู่เฉิงก็คิดจบ เขาไม่เสียเวลาไปกับการหาสถานที่ในป่าเพื่อเริ่มการบ่มเพาะสิ่งแรกที่อัจฉริยะและศิษย์คนอื่นๆนึกถึงเมื่อเข้าสู่ดินแดนอนันต์คือการค้นหาเผ่าเทพปีศาจเหล่านั้นและหาวิธีที่จะฆ่าพวกเขาเพื่อแก่นแท้โลหิตของพวกเขาแต่เจียงวู่เฉิงเริ่มการบ่มเพาะของเขาอย่างรวดเร็วเมื่อเข้ามา การบ่มเพาะนี้ต้องใช้เวลาเพียงสองวัน เมื่อเวลาผ่านไปสองวันเจียงวู่เฉิงได้สร้างความก้าวหน้าในเต๋าแห่งโลกของเขาและเข้าใจในระดับที่ห้าของพลังเต๋าอย่างเต็มที่
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ